ครับต่อไปก็เชิญคุณสุรทินพิจารณ์ครับ
ท่านประธานที่เคารพ กับผมสุรทิน พิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ บัญชีรายชื่อครับ ท่านประธานครับสามเรื่องกราบเรียนท่านประธานเป็นหาเร่งด่วนทางนั้นครับ เรื่องแรกคือพี่น้องผรทและผู้ได้รับผลกระทบจากคำสั่งของรัฐ ได้มาชุมนุมที่สภาผู้แทนราษฎรเรานะครับประมาณ1,000 กว่าคนนะครับเพื่อให้สภาได้ตั้งกรรมาธิการ นะครับเรื่องนี้ก็ฝากถึงท่านประธานนะครับผู้รับผิดชอบคือท่านประธานวันนอร์ เรื่องที่สองท่านประธานครับ ถนนในจังหวัดปทุมธานีคือถนนพิจารณ์ชลมารคนะครับเป็นถนนที่เล็ก และก็มีรถผ่านไปมาเยอะแยะมากนะครับ อยากจะให้ทางผู้รับผิดชอบคือ อบต.ลาดสวายปทุมธานีนี่ขยาย ทางวิ่งให้มันกว้างขึ้นอีกสักข้างละ1 เมตรนะครับผู้ร้องคือร้อยโทเอโมดบุญทน เรื่องที่สามครับท่านประธานครับ ไฟฟ้าส่องสว่างนะครับจากบ้านขี้เหล็กอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร ไปที่บ้านศรีฐานอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร อันนี้ไฟฟ้าไม่มีครับ ถนนมืดมากและระยะนี้ตรงนี้เป็นที่ปลอดคลื่นไม่สามารถจะใช้โทรศัพท์ได้เลยระยะทางก็ไม่ได้มากท่านประธานครับ ประมาณ 2.5 กิโลเมตรนะครับถ้ารถเสียหรือว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่สามารถจะให้ขอความช่วยเหลือจาก ทางอื่นได้เลยนะครับผู้ร้องคือสส สุภาพร สลับศรีนะครับสสจังหวัดยโสธรครับท่านประธานที่เคารพครับ ฝากไปถึงพี่น้องที่อยู่ชายแดนนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้รับ โทรศัพท์ว่ายังมีการรบกันนะครับเสียงปืนได้ดังขึ้นตั้งแต่ 9:40 น.แล้วนะครับแล้วก็ลูกปืนได้ตกมาที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับทำให้ปราสาทเราพังทลายนะครับให้พี่น้องได้ปลอดภัยนะครับจากสภาผู้แทนราษฎรครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับเรื่องที่คุณสุรทินหารือเรื่องแรกที่พี่น้องประชาชน ไปอยู่ที่หน้าสภานะครับพันกว่าคนผมเห็นรถบัสใหญ่แล้วนะครับ เป็นความเดือดร้อนของประชาชนจริงก็ขอให้ <coughs> สุรทิน ได้หารือต่อกับวิปผมเห็นว่าวิปจะหารือในสัปดาห์หน้านะครับ
ครับท่านประธานครับได้หารือจากท่านเลขาจรัญเรียบร้อยแล้วนะครับว่า
ก็จะหารือ ครับ
วันจันทร์จะนำปัญหาของพี่น้องเข้าสู่ที่ประชุมวิป จากนั้นท่านประธานท่านเลขาก็จะนำดำเนินการตามขั้นตอนของสภา พี่น้องก็อยากขอกราบขอบคุณท่านประธาน ที่ให้ความเมตตานะครับ ท่านประธานครับเรื่องหนึ่งที่ท่านประธานยังขาดอยู่ก็คือเรื่องที่ห้องประชุม ที่เรือนแก้วท่านประธานครับ
ครับ
อยากจะให้มีทีวีสักช่องหนึ่ง ไปให้พี่น้องมานั่งอยู่เป็นพันได้
ครับ
ดูด้วยว่าเขาจะได้ชื่นชมท่านประธานปรบมือให้ และขอพัดลมสัก 3-4 ตัวเพื่อระบายอากาศความร้อนออกไปครับขอบคุณท่านประธานครับ
ที่ตรงไหนนะที่สุรทินพูดเดี๋ยวเลขาช่วยดำเนินการให้นะฮะเชิญครับทีนี้ ปัญหาที่ประชาชนมาเนี่ย ยังไงก็ตามผมก็อยากจะขอให้พี่น้องประชาชนท่านไม่ต้องเดือดร้อนรอที่หน้าสภาหรือรอที่กรุงเทพนะครับท่าน กลับไปที่บ้านก่อนนะครับแล้วรอฟังข่าว ที่สภาตั้งกรรมาธิการจะได้หารือ แก้ไขร่วมกับฝ่ายรัฐบาลแก้ไขปัญหาของท่านคือตอนนี้หน้าฝนด้วยนะครับเดี๋ยวเดือดร้อนกันมากขอให้ท่านถ้าไม่นั่นจำเป็นอยากจะให้คุณสุรทินหรือพวกเราทั้งหลายแจ้งให้ชาวบ้านว่า ควรจะกลับไปรอผลที่บ้านของแต่ละท่านรับรองว่าสภาจะช่วยดูแลความเดือดร้อนของท่านนะครับ
ครับ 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 ในนามของผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยท่านประธานที่เคารพ ในนามของผู้ได้รับผลกระทบจากคำสั่งของรัฐ ขอกราบขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับขอกราบขอบพระคุณท่านผู้แทนราษฎรทุกท่านทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลขอกราบขอบพระคุณท่านวิปที่ให้ความเมตตาว่าจะบรรจุ ญัตติของพี่น้องให้เป็นกรรมาธิการแก้ปัญหาพี่น้องต่อไปครับขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ